ต่อไปครับ ข้อ 3 บอกว่า ผมอยากให้เนื้อข้างในเต็มครับ พอจะมีวิธีไหนบ้างครับ เนื้อข้างในเต็ม งงไหม อันนี้จริงๆเขามีภาพประกอบมานะตอนถามอะคือเนื้อข้างในเต็มคืออะไรงงทีแรก
ครับผม น่าจะเกิดจากการทำ surface เนาะแล้วก็แบบมันเป็นผิวอันนี้เดี๋ยวผมลองทำการปูผิวงาน surface สักนิดนึงนะครับ
ครับ
ทั้งสองด้านเลย โดยใช้คำสั่ง fill นะครับ fill surface
ครับ
มันก็ยังเป็น surface อยู่ดีในขณะที่เราเหมือนปิดผิวให้มันเรียบร้อยแล้ว
อ่า อ่า
นะครับแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวแนะนำเป็นคำสั่ง Knit Surface
เย็บผิว
เย็บผิวนะครับก็ ง่ายๆเลยครับเลือกผิวแล้วก็มาเลือกเป็น create solid
Solid เสร็จแล้วเหรอ
อ้าว
ผิวเดียวเอง
ผิวเดียวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
มันตั้งหลายผิว
โอเคขอโทษครับผมเลือกไม่ครบครับขอโทษครับ
เร็วไม่ครบ ทำไมไม่ครบอ่ะ
ปึ๊บ
แหมโอเค
นะครับก็จะกลายเป็น solid body แล้ว
ครับ เกิดจากการ knit ใช่ไหมอันนี้คือตัวอย่างถ้าคนทำงานพวก
ใช่
consumer product จะเจอบ่อยนะครับเพราะว่าเขาเปิดยกตัวอย่างเช่นเปิดไฟล์กลาง iJet Step Parasolid เข้ามาปุ๊บเนี่ย
ครับผม
คือการสื่อสารระหว่างซอฟต์แวร์อื่น CAD อื่นหรือว่าไฟล์กลางมายัง SolidWorks บางทีไม่สมบูรณ์มันมีบ้างเนาะ
ครับ ครับ
พวกงาน automotive เนี่ยก็เจอบ่อยเหมือนกัน
เดี๋ยวลองกับ iJet ดีกว่าเนาะ
ลองดู
โอเคเดี๋ยวผมเปิด part iJet ตัวนี้ขึ้นมานะครับสังเกตนิดนึงถ้าเป็นไฟล์ที่มันเป็นแบบพวกไฟล์กลาง
ครับ
iJet Step อะไรพวกนี้มันจะมี option
ครับ
นะครับตรงนี้ เราสามารถมาเซตได้นะครับว่าเราต้องการจะให้เปิดเป็น solid เลยไหมหรือบางทีมันเปิดออกมามันไม่เป็น ผิวมันเสีย นะครับเดี๋ยวนี้ผมกดโอเคไปก่อนเนาะ
คือสมบูรณ์สุดก็คือเป็น solid แหละแต่บางทีมันไม่ได้ไงใช่ไหมมันก็เลยถอยมาเป็น
ใช่
surface แบบเย็บให้หน่อย
ครับผม
นะฮะ
อย่างตัวนี้ถ้าเราตอบ yes ไปมันก็จะทำการเหมือนกับ
ไดแอกนะเช็คผิว
ใช่เช็คผิวให้เราอันนี้ผมตอบ no ไปก่อนนะครับ ปึ๊บนี่เลยจะเจอบ่อย import part มาแล้วเป็นลักษณะแบบก้อน surface ลักษณะนี้
ก้อน surface ใช้คำยังไงเนี่ยเป็น surface เฉยๆไม่ได้เป็นก้อน
โอเค
เป็น surface นะแต่เป็น surface ผิวเดียว
เป็น surface ใช่ <laughs> ก้อน surface
อยากเช็คน้ำหนักได้ไหม
ประมาณนี้ เช็คได้ไหมเดี๋ยวลอง ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนไม่ได้
ไหนอะ mass ไม่ขึ้นเพราะมันไม่ได้เป็น
ไม่ขึ้น
solid ไงใส่
ใช่
material ไปได้ไหมก็ไม่ได้เพราะไม่มีน้ำหนักอยู่ดี
ไม่ได้ ครับผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวใช้
ทำไง
tool ตัวหนึ่งมาช่วยนะครับ
ฮะ
อยู่ใน insert นะครับผมแล้วก็
ครับ
boss base เลือก thicken
ครับผม
จากนั้นเราก็ทำการเลือกชิ้นงานของเรา สังเกตดูนะครับว่า ถ้ากรณีที่ผิวชิ้นงานมันปิดกันสนิท แนบสนิทเลยนะครับ
ครับ
มันจะมีฟังก์ชันตัวนี้เพิ่มขึ้นมาก็คือตัว create solid from
Enclose volume
enclosed
คือสร้าง solid จาก surface ที่มันติดกันสนิทใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าถ้าเป็นผิว surface ธรรมดามันจะไม่มีขึ้นมา
เคสแบบนี้ก็คือเคสที่เป็น surface ชิ้นเดียว
ใช่แล้ว
ผิวปิดหมดเลย แต่ถ้าหลาย surface เรามาเย็บกันแล้วเลือก option ใช่ปะเย็บผิวโดยใช้คำสั่ง knit surface
ใช่ครับ
เนาะโอเค
อันนี้ก็จะใส่พวก mass property แล้วก็วัดน้ำหนักอะไรได้เรียบร้อยแล้ว
ครับผม โอเค
นะครับ